เป็นเมนูกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีดีทำง่ายแต่อร่อยเวอร์นะใช้เป็นสะโพกไก่4ชิ้น ล้างทำความสะอาดแล้วให้หมักไก่ด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะส่วนนัทใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะ อร่อยแล้วยังได้สุขภาพด้วย แล้วก็ตัดหวานด้วยเกลือเล็กน้อยประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยข้าวคั่ว 2 ช้อนโต๊ะพริกป่นตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดมาก 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลย แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ หมักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาที หรือจะหมักข้ามคืนก็ได้ค่ะ วันนี้นะจะย่างไก่ด้วยเตาย่างอเนกประสงค์ตัวนี้นะ เห่อหนักมากเพราะว่าโดนป้ายยามาค่ะ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากคุณภาพคือดีงาม เป็นเตาย่างไร้ควันขนาดกำลังดี วัสดุเขาดูแข็งแรงทุกชิ้นส่วนเลย ออกแบบมาได้สวยงามมาก เขามี 3 สีให้เลือกนะ สีนี้คือมินิมอลมินิใจมาก แล้วยังมีฟังก์ชันทำเมนูได้อีกหลากหลาย ก่อนย่างอย่าลืมเติมน้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะ เมนูนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นปีกไก่น่องไก่หรือเป็นหมูก็ได้นะ จะใช้เป็นฟังก์ชันอบประมาณ 20 นาที ถ้าเพื่อนๆใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน ให้ใช้อุณหภูมิ 180 องศา เวลาประมาณ 20 นาทีเหมือนกันค่ะ ระหว่างที่อบก็พลิกกลับด้านไปมาจนไก่สุกก็จะได้ไก่คลุกฝุ่นกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วบ้าน ไก่สุกถึงเนื้อใน และเนื้อก็นุ่มชุ่มฉ่ำมาก เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะ และนัดขอมาป้ายยาเพื่อนๆต่อที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้า อยู่หออยู่คอนโดห้องเช่าหรือไม่มีเตาแก๊ส นัดบอกเลยว่าเตาย่างตัวนี้ตัวเดียวจบ เขามีมาให้ทั้งกระทะย่าง ตะแกรงย่าง ไม้เสียบบาร์บีคิวหมุนย่างอัตโนมัติ 360 องศาเลย ย่างลูกชิ้นไม่ถึง 10 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ไร้ควันด้วยดีไปอีกอย่างชอบ หรือจะปิ้งขนมปังใช้เวลาแค่ 2-3 นาทีแค่นั้นเองค่ะทุกคน ก็จะได้ขนมปังที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก หรือเพื่อนๆจะทำสุกี้ชาบูก็ได้นะ นัดก็ทำมาแล้วค่ะ หลายเมนูเลยจากเตาย่างตัวนี้ พิกัดร้านที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์หรือคลิกลิงก์ที่หน้าไบโอนะคะ